กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางยุโรปและทั่วโลก มื้อนี้คุณแม่แมรี่สาวอีสานกินแซ่บก็สิมาเว้าเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตในอเมริกา เพื่อเป็นวิทยาทานเป็นประโยชน์ต่อรุ่นน้องๆหรือคนทั่วไป กะถ้าจั่งใดกะกราบขอโทษขออภัยเด้อถ้าบ่ตรงใจผู้ใดบ่พอใจกะอีแม่กะกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อผิดพลาดประการใดอีแม่กราบขอโทษขออภัยจ้า ขออาราธนาพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกๆท่านพร้อมครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย เจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งมวล ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 เจริญรุ่งเรือง ร่ำร่ำรวยรวยไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อสาธุเด้อจ้า Good morning, good afternoon, good evening, my dear friend, everyone, everywhere. Today, Mary say about my life in America. Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your subscribe, like and share my video. Thank you for your support me. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day. Have a lucky day. Thank you so much. Love you all, my dear friend. Thank you, thank you. มื้อนี้อีแม่ก็สิมาเว้าเรื่องเป็นหยังสาวๆในอเมริกาหรือว่าคนที่เข้ามาในอเมริกาหรือว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็ซ่างจำเป็นหยังต้องขี่รถยนต์นะจ๊ะขับรถยนต์จ้ะเป็นหยังวะติในอเมริกานี่ก็คือมีสุภาษิตคำหนึ่งเนาะที่พี่ๆน้องๆเพิ่นเว้ากันมาก็คือ ไม่มีรถเหมือนไม่มีขานะคะ ในอเมริกาเนาะจากประสบการณ์ตรงของอีแม่นะจ๊ะตั้งแต่มาเหยียบอเมริกาก็หลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็อีพ่อไปรับอยู่สนามบินมากะบอกกับอีพ่อเลยฉันบ่ขี่รถเมล์เด้จ้ะฉันย้าน ฉันบ่ขี่รถไฟเด้จ้ะฉันย้าน <laughs> บ่แม่นว่าอีแม่รังเกียจหรือว่าบ่อยากขี่รถนำผู้อื่นนั่งรถไฟนำผู้อื่นอีแม่ขี้ย้าน <laughs> อีแม่เบิ่งข่าวหลายนะจ๊ะก็คือมีการตีกันปล้นจี้กันในรถไฟอีแม่เป็นคนขี้ย้านลงเครื่องมาอีพ่อไปรับมาพาไปซื้อรถเลยจ้ะรถอีแม่ก็บ่ต้องฝึกยากเลยขับเป็นเลยจ้ะเพราะว่าขับเป็นมาจากเมืองไทย แต่ว่าสิมาฝึกจักหน่อยเรื่องอันพวงมาลัยซ้ายขวานี่แหละของเมืองไทยพวงมาลัยเพิ่นสิอยู่ขวาแม่นบ่แต่ว่าของอเมริกานี่พวงมาลัยสิอยู่ซ้ายมือนะจ๊ะอีพ่อก็พาไปฝึกฝึกแล้วก็พาไปสอบใบขับขี่ตอนแรกก็ใส่ใบขับขี่สำรองไปก่อนอีแม่ก็บ่ย้านเลยฉันย้านอย่างอื่นมากกว่าขี่มันโลดจ้ะขี่ไปขี่มาก็เป็นเด้จ้ะจนกระทั่งอีพ่อเลาเสียนี่อีแม่ก็ยัง ซ่อยเหลือตัวเองตลอดเด้จ้ะ ขี่รถเองเลย อันนี้ก็คือข้อดีของหมู่เฮาเนาะจ้ะ ก็คือถึงผัวตายแล้ว เฮาก็ยังซ่อยเหลือตัวเองได้ ไปไสมาไสด้วยตัวเองได้นะจ๊ะ ก็บ่แม่นว่าผู้ที่บ่ขับรถ บ่มีรถสิบ่ดีเด้จ้ะ ดีอยู่ แต่ว่ามันเป็นความส่วนตัวของอีแม่ ก็คืออีแม่เป็นคนขี้ย้าน แฮ่งตอนนี้สถานการณ์ที่บ่ค่อยปลอดภัยเนาะ ผู้ใดเบิ่งข่าวทันเหตุการณ์บ้านเมืองก็สิฮู้ดอกว่าในอเมริกาเนี่ย ขึ้นรถไฟ นั่งรถไฟ หรือว่านั่งรถบัสเนี่ย มันอันตรายส่ำใด ก็คือช่วงนี้มันมีการเกลียดชังคนเอเชียนะคะ เขาก็คิดว่าคนเอเชียนี่นำเชื้อโรคโควิดเข้ามาในอเมริกา ทั้งคนดำคนขาวก็พากันสิรังแกคนเอเชียนะจ๊ะ ก็บ่แม่นซุคนดอก บางคนเท่านั้นที่เขาเกลียดเขาซังนะคะ ก็มีข่าวมาเรื่อยๆ คนไทยที่เสียชีวิตจากการถูกทำลายจากความเกลียดชังของเรื่องนี้ก็มีมาแล้วนะคะ หลายเดือนที่แล้วที่คุณลุงเนาะ บ่เอ่ยชื่อลาวดอก แต่ว่าให้เบิ่งข่าวเอาเด้อพี่น้องเด้อ เกิดจากความเกลียดชังของนี่แหละจ้ะ ของเอเชีย Asian hate crime เลยค่ะ อีแม่ก็ย้านย้าน อีแม่ขอต่อต้านนำเด้อจ้ะ อีแม่เกลียดการเกลียดชัง อีแม่สนับสนุนการรักกันนะคะ ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับแม่นะ แม่รักทุกคนจ้ะ และแม่สนับสนุนให้ทุกคนรักกัน ไม่เกลียดชังกันนะคะ อีแม่สตรอง <laughs> แต่ว่าอีแม่บ่ประมาทเด้อ อีแม่ก็ย้านคือกัน เบิ่งสีผมอีแม่โลด <laughs> เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีเหลือง สีแดงแน่ <laughs> อีแม่ย้าน ไปไสมาไสบ่ไปคนเดียวเด้อค่ะ ถึงไปคนเดียวก็ไปกลางเว็น อีแม่ขอเตือนสาวๆคนไทยนะคะ หรือว่าผู้ชายไทยก็ซ่าง ทั้งผู้หญิงผู้แก่ผู้เฒ่าก็ซ่าง ไปไสมาไสอย่าไปคนเดียว ขนาดสาวๆยังถืกตีถืกทำลายมาแล้วเด้อจ้ะ หัวดำนี่ล่ะ ไปตลาด 99 แลนด์ สาวๆเด็กน้อยเลย ผู้หญิงไปซื้ออาหาร ถืกวัยรุ่นผู้ชายมันจอดรถเทียบเลยค่ะ ตีแล้วก็แย่งกระเป๋าเงินเลย อันนี้เป็นสิ่งที่บ่ดีเลยในอเมริกาที่เกิดขึ้น อีแม่ต่อต้านอย่างยิ่ง ไม่ชอบนะคะ นะ ไม่ชอบ แล้วก็อยากเตือนสาวๆคนไทยหรือคนแก่คนไทยนะคะ อย่าไปไหนมาไหนช่วงนี้คนเดียวเด็ดขาดนะคะ ถ้าไปให้มีลูกเต้าไปนำ ให้มีหมู่มีพวก ให้มีผัวมีแฟนไปนำเด้อจ้าเด้อ อย่าสิไปคนเดียวนะคะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน เฮาบ่รู้ว่าผู้ใดมันเป็นโรคจิต หรือว่าคิดบ่ดีกับคนเอเชียเฮานะคะ นะ แต่ไม่ได้สนับสนุนให้ต่อต้านหรือเกลียดชังนะคะ ก็คือว่าให้ป้องกันตัวเอง ให้ระวังเจ้าของไว้ ไผมีรถก็โชคดี แต่บ่ประมาท สิขึ้นรถสิลงรถให้ระวัง ให้เบิ่งหน้าเบิ่งหลังก่อน ระวังถืกตีหัว ระวังถืกปล้นจี้ชิงทรัพย์นะคะ พี่น้องจ๋า กะจั่งใดอีแม่กะฝากเตือนไว้เนาะ พี่น้องสาวๆคนไทยน่ะ 2 เดือนที่แล้วน้องลาวอยู่อีหยังเนาะ ซานฟรานซิสโกบ่ ลาวขึ้นรถไฟฟ้าสิไปเฮ็ดงานร้านอาหาร ถืกผู้ชายดำวัยรุ่นตีตาจนขุมตาเขียว แย่งโทรศัพท์ลาว เห็นลาวเป็นคนหัวดำ จากการสัมภาษณ์ข่าวนี่ ลาวก็ให้สัมภาษณ์ได้จ้ะว่าลาวระวังโตบักขนาดเลย ลาวพกสเปรย์พริกไทย แล้วก็ระแวดระวังอย่างดี แต่มื้อนั้นบังเอิญจั่งใดบ่รู้ คือความซวยมันก็สิมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ว่าลาวดอก บักดำมันเห็นมือถือลาว ลาวก็กระชากมือถือตีขุมตาลาว คนในรถก็ซอยยังบ่ทันนะจ๊ะ โอ้ย น้องเลยโตนหลาย น้องคนไทยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ลาวขึ้นรถไฟไปเฮ็ดงานอยู่ผู้เดียว อันนี้ก็ขอเตือนเด้อจ้าเด้อ ขอเตือนพี่ๆน้องๆคนไทยที่อาศัยอยู่ในอเมริกา แล้วก็คนเอเชียหัวดำทั้งหลายเด้อพี่น้องเด้อ ระวังเจ้าของเด้อค่ะเด้อ <laughs> ให้ย้านไว้จักหน่อย เดี๋ยวมันก็สิผ่านไปดอก ปีหน้ามันก็สิเข้าที่เข้าทาง แต่ปีนี้เขาสิมาเป็นระลอกแบบนี้ล่ะอเมริกา เห็นบ่ช่วงหนึ่งข่าวดังๆเนี่ยก็ <laughs> คนดำลุกฮือ พอคนดำลุกฮือไปแล้วก็เงียบ เงียบไปแล้วก็บัดนี้เกลียดเอเชียเด้จ้ะ มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะอเมริกานะพี่น้องจ๋า ก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ อีแม่ก็สนับสนุนให้คนไทย สาวๆคนไทย หนุ่มๆคนไทย ที่เข้ามาในอเมริกานี่ให้ซื้อรถเลยจ้ะ ใบขับขี่นี่สอบเอาทีหลัง ขี่ไปโลด แต่ว่าขี่อย่างปลอดภัย อย่าให้ตำรวจจับ ก็คือว่าขี่แบบระมัดระวัง อย่าไปตำผู้ใด อย่าไปชนผู้ใด อย่าให้ไผมาชน อย่าทำผิดกฎจราจร ใบขับขี่นี่ให้ค่อยๆสอบไปให้มันได้ ในอเมริกาต้องมีรถนะคะ มันก็สิเป็นแขนขาของเฮาได้นะคะนะ จากประสบการณ์ของอีแม่มาเนี่ย <laughs> ดื้ออยากได้รถ อีพ่อว่า เธอจะขี่ไปหยัง ฉันจะขี่ไปส่งอยู่ <laughs> บ่ ข้อยย้าน <laughs> มันก็ได้ประโยชน์อีหลีจ้ะ อย่างความย้านของเฮานี่ เฮาก็อยู่รอดปลอดภัยมา อย่าประมาทเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิว่าเจ้าของ โอ้ย ฉันแน่ ฉันขึ้นรถไฟ ฉันบ่ย้านผู้ใดผู้นี้ผู้นั้น โอ้ย อย่า อย่า ในอเมริกาบ่แม่นประเทศอื่นเด้อจ้ะ ประเทศอื่นเขาบ่มีการเกลียดเชื้อชาติรุนแรงคืออเมริกา อันนี้แม่เว้าตรงๆโลดจ้ะ ไผมาเบิ่งข่าวก็สิเห็นเด้อจ้าเด้อ บ่แม่นว่ามาซังจากประเทศอเมริกาเด้ เพิ่นก็ดีหลายอย่างอยู่ แต่ว่าเราต้องเข้าใจประเพณีพื้นฐานเพิ่นว่า มันเป็นมาจั่งซี้นะคะนะ ความจริงก็คือความจริง <laughs> เขาเลียนแบบอิหยังบุ ความจริงก็คือความจริงว่าซั่นจ้า แต่ข้อดีเพิ่นก็มีหลาย แต่ว่าข้อเสียเราก็ต้องระวังนะจ๊ะ เราเป็นคนไทยก็ออกมาเตือนกันไว้นะจ๊ะ บ่แม่นว่าเหตุเกิดแล้วจั่งมาเตือนกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้ระวังกันไว้นะจ๊ะ อีแม่ก็บ่ประมาท อีแม่ก็ย้าน ย้าน <laughs> ไปเฮ็ดงานก็เหลียวหน้าเหลียวหลัง <laughs> ปานว่าโรคประสาทเอาโลด <laughs> มื้อใดมันสิผ่านพ้นไปได้บุเนี่ย Stop Hate Asian Crime นะคะ อีแม่ขอต่อต้านการเกลียดชังสีผิวเชื้อชาติใดๆทั้งสิ้น เพราะอีแม่นี่เป็นคนรักทุกคนนะคะ ไม่มีการแบ่งแยกสีผิว ไม่มีการเกลียดชังอะไรทั้งสิ้นนะคะ อีแม่สนับสนุนให้คนฮักกัน กะสุภาษิตของอีแม่คือ บ่อยู่พอ 100 ปีดอกนะ ซังกันไปเฮ็ดหยังโดนี่ อีแม่ก็อยากฮู้คือกันล่ะ ไผอยู่ฮอด 200 ปีโดนี่ มาโชว์กะดู บ่มีดอกจ้ะ ฮักกันโลดพี่น้อง อย่าซังกันเถาะ อย่าว่ากันเถาะ อย่าเกลียดอย่าชังกัน ถามตัวเจ้าของก่อนว่าอยู่ฮอด 200 ปีบ่ จั่งซังผู้อื่นนั่น อีแม่บ่ซังไผ ด่ามาโลด อีแม่ก็ฮักคือเก่า เพราะว่าเจ้าด่ามา เจ้าเบิ่งเจ้าของโลด เจ้าฮอด 200 ปีบ่ เพราะว่าอีแม่บ่สนับสนุนให้การเกลียดชังกัน ให้รักกันนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ที่อีแม่ออกมาเว้าก็คือ อยากจะให้คนไทย ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ทั้งแก่และวัยรุ่น ให้ระมัดระวังเจ้าของไว้ และผู้ใดพอขับรถได้ไปซื้อรถมาขับนะ บ่แม่นว่าขับได้ซุคน แต่ว่าก็ให้พยายามนะคะ ใบขับขี่นี่บางคนสอบหลายรอบบ่ผ่าน ให้พยายามเด้อ อีแม่ก็สอบหลายเทื่อจั่งสิผ่าน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ใช้รถนี่มันก็เหมือนมีแขนมีขาในอเมริกา <laughs> ย้อนความดื้อนี่ล่ะ อีแม่ยังขี่รถตลอดนี่ อีพ่อว่าเธอได้ขี่ไปหยัง <laughs> ฉันนี่ไปส่งอยู่ จำได้หลายปี หลายสิบปีที่แล้ว <laughs> จั่งซี้ล่ะจ้ะ มันก็เป็นประโยชน์สำหรับเฮาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าขี่รถก็อย่าประมาทพี่น้อง เฮ็ดให้มันถูกต้องตามกฎหมายอเมริกา ไปสอบใบขับขี่ให้มันได้ ให้มันทั่วมันถึงเด้อพี่น้องเด้อ อีแม่ก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้คนไทยในอเมริกา คนเอเชียในอเมริกา และก็คนทั่วโลก บ่แบ่งแยกสีผิวเด้อจ้ะ ขอให้รักกันนะคะ รักกัน อยู่บ่ฮอด 200 ปีดอกนะ ถ้าอีแม่สิว่า 100 ปีนี่ คน 100 ปีกว่าเพิ่นก็หลายเด้อจ้ะ <laughs> เอา 200 ปีซะ <laughs> อยู่บ่พอ 200 ปีดอก ฮักกันเด้อจ้าเด้อ รักกันนะ รักกันเลิฟๆ รักกันเด้อจ้า อันคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละเนาะ ก็มีเนื้อหานิดๆน้อยๆ ก็คือว่าสนับสนุนการใช้รถในอเมริกานะคะ <laughs> ไปสอบไปนั่นเด้อพี่น้อง ผู้ใดยังสอบบ่ผ่านก็ให้ไปสอบ <laughs> อันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ ผิดพลาดประการใดแม่กราบขอโทษขออภัย ถ้ามีคำใดไปผิดใจไปบ่ถูกต้องจิตใจผู้ใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์จักหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า รักนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ